วันนี้มาพบกับช่องจัสมินอินเตอร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จัสมินจะไปฟาร์มแกะพัทยากันค่ะ เดี๋ยวตามจัสมินมาเลยนะคะจัสมินได้บัตรมาแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ
เดินเข้าทางนี้ค่ะ <laughs> สุดเจ๋ง
เดี๋ยวเรามาเข้าข้างในกันนะคะ
ทางเข้า โอเคผลักเข้าไปเลยค่ะ
เข้าไปไงคะ
เดินเข้าไปเลยสิคะ โอเค
เลือกที่นี่นะคะเราก็จะมาดู กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ มีทองนี้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะนาฬิกามีพกพาด้วยตลอดค่ะ ข้างล่างนี่นะคะแล้วก็จะลง ดูดิค่ะ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะพระพุทธค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกอันนะคะ นี่ค่ะก็แครอทเหมือนกัน แครอทยังไม่ค่อยสุกดีนะคะ อันนี้หัวไชเท้า หัวไชเท้าค่ะ ส่วนนี้ตั้งแล้ว อันนี้ตั้งแล้วค่ะ นี่สวย เดี๋ยวเรามาดูฟาร์มแกะพัทยากันนะคะว่ามีอะไร นี่ค่ะตามมาค่ะ อันนี้เนี่ยเจ๋งมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนนะคะ
ไม่ใช่แม่ให้หนูบ๊ายบาย
ทุกคนคะแจสมินขอตัวไปสำรวจก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกัน อีกช่วงหน้าค่ะบ๊ายบาย
มา
แล้วเราก็มาถึงรถอีกคันนึงกันเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้ รถคันนี้แบบขึ้นยากมากเลยค่ะ ไม่รู้นะว่าขึ้นยังไง ก็จะไม่ขึ้นหรอ
ขึ้นทางนี้เลยเหรอ ขึ้นทางนี้
ขึ้นข้างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ลงไงคะ
ดูนะคะ ดูนะคะ พี่จัสมินนี่ไงคะทางขึ้น
แต่เราจะลองลงกันนะคะ นี่ค่ะเขากำลังขุดดินอยู่ช่วงเขา อุ้ย
ทำไมพี่จัสมินตัวเท่าแกะเลยคะ
ตัวสูงกว่าแกะค่ะ
<laughs>
เขาหันหลังอยู่ จ๊ะเอ๋คุณแกะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้กันนะคะ นี่ค่ะทุกคนตามมา
อ๋อ นี่ไง
มีเป็ดด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู
ไม่ใช่เป็ดค่ะ คือนกกระจอกเทศค่ะ เราไม่ปีนนะคะ เราไม่ปีนนะคะ
ทำไมเราไม่เข้าไปคะ
เราปีนไม่ได้นะคะ เราดูได้อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยให้นะคะ
สวนสวยมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่ตรงนี้ค่ะ แกะค่ะ มาดูแกะกันค่ะ นี่ค่ะ ตามมาดูแกะกันเลยนะคะ กัน นี่ค่ะก็แบบสองเท้าคู่นี้นะ แกะ แกะ เขาคือแกะค่ะ
ดูนะคะ แกะเต็มเลย
นี่ค่ะ
อืม แม่อยู่นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้กันนะคะ ว่า ความ แกะพัทยาได้นะคะ ไป ตรงนี้นะคะจะเป็นที่เที่ยว
โอ้นี่ไงหนูแฮมสเตอร์ เราเข้าฟาร์มได้นะคะเนี่ย
หนูแฮมสเตอร์ค่ะเราเข้าฟังได้
โอ้นู่นไงเราเข้าไปดูในสวนสัตว์ตรงนั้นได้นะคะ
นี่ค่ะเราเข้าไปดูได้นะคะ
อย่าพึ่งค่ะ เราไม่ปีนค่ะ
แต่เราจะ
เราจะต้องเดินออกนะคะ แต่เรามาถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
เจมินค่ะ บ๊ายบายดีค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันนะคะ เอารูปสวยๆมาฝากนะ
บ๊ายบายค่ะ